สวรรค์ของคนชอบเนื้อฟังทางนี้ เจ๊หมูมีสูตรมาแจกอีกแล้วค่ะ ครั้งนี้เอาใจใส่เนื้อ lover กันไปเลยกับเมนูเนื้อผัดพริกไทยดำจะมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างนั้นไปเริ่มกันได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะ น้ำมันร้อนแล้วตามด้วยกระเทียมที่โขลกทิ้งไว้ค่ะลงไปผัดได้เลยผัดให้ได้กลิ่นหอมของกระเทียมแล้วก็ใส่เนื้อวัวติดมันเกรดดีพรีเมียมของเราเลยค่ะ ผัดไปผัดมาสักพักก็ตามด้วยหอมใหญ่ที่เราได้หั่นเตรียมไว้ จากนั้นผัดไปมาอีกสักหนึ่งรอบเลยค่ะ ตามด้วยพริกไทยดำ1ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย2ช้อนชาซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะซอสปรุงรส2ช้อนโต๊ะผงปรุงรส1ช้อนชาซอสหอยนางรม3ช้อนโต๊ะปิดท้ายด้วยซีอิ๊วดำครึ่งช้อนชา แล้วผัดส่วนผสมให้เข้ากันได้เลย ใส่พริกไทยอ่อนที่หั่นเป็นท่อน และก็พริกแดงที่หั่นเฉียงไว้ค่ะ ปิดจบด้วยต้นหอม แล้วผัดแบบจัดเต็มไปได้เลย เป็นไงกันบ้างคะกับเมนูเนื้อผัดพริกไทยดำสูตรนี้ของเจ๊หมูเนียใครที่ชอบความเผ็ดร้อนซาบซ่านจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนเลยค่ะ